เอากล้องมาถ่ายให้
ถ่ายรูป
กล้องมา
ตามโจรเลยเดี๋ยวแอนเปิดให้แอนเอาหมด ฝากแป๊บ
ไปที่รถเลย
โอ้ยดีใจ
ดีใจ
ใจ
แล้วแอนทำไมปิดมือถือ
สุริยาวุฒิสิงห์เมืองพล สุวรรณกวบขุนทศสุวิชาโสภา
ฮะ
สุวิชาญอารยวัฒน์ สุวิชาเตชะคุณ สุวิทย์สุสวดโมเสกสรรบุตรดี เสาวรักษ์สิงห์จินดา แสงสุรีพังแดง แสงอรุณ
องค์เก่า อ้อมหทัยเขียนคนตรัง อุทัยรัตน์จำเริญไกล จักรพันธ์ศรีหานาถ ยุทธกร
ไปถ่าย
หมดเลย แล้วยังกินดี
สู้ขนาด กินดีอยู่ดี
บอกว่ายังไม่หมดมีอีก
โอ้โห สัตว์แซ่บ
แอบถ่ายนะเอาไปลงเฟซบุ๊กอีกแล้ว
ไม่อาศัยอย่าไปลง มันเป็นมันโลโซที่แบบ เอานั่ง
ใช่มัน
พี่หนุ่ยเท่เลยถ่ายพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยเท่
ดีนะ ภาพดี
ต้องทุกคนต้องมีความบริสุทธิ์ใจที่จะใช้ความรู้ให้บังเกิดผลเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมและประเทศชาติจริงๆไม่ได้เจตนาเคลือบแฝงที่จะเบียดบังประโยชน์ส่วนรวมให้เสียหายนอกจากนี้ยังต้องตั้งใจพยายามปฏิบัติกิจการงานทุกอย่างให้สำเร็จผลด้วยความมั่นใจในความรู้ความสามารถที่มีอยู่ แต่ก็ต้องระมัดระวังไม่ให้กลายเป็นความเย่อหยิ่งทะนงตนได้